คือ มหาสิริราชธาตุ แกะเป็นรูปพระธรรมกาย สวยงามมากทีเดียว เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ของสิ่งเดียว แต่มีธาตุทั้งสาม รวมประชุมกัน คือ พญาเหล็กเพชรดำ ที่หลวงพ่อเรียกพญาเหล็กเพชรดำก็เพราะว่า มีธาตุเหล็กอันบริสุทธิ์ ที่แปลกอยู่น่าอัศจรรย์ เคยเอาไปแช่น้ำทะเลแล้วไม่เป็นสนิม มันใสเป็นเงาทีเดียวใสเป็นเงา หลวงพ่อเคยเห็นเพชรดำ และเคยนำมาเทียบกัน สีเหมือนเพชรดำเลย เพชรดำเป็นเพชรตี เขาว่าแข็งกว่าเพชรสีขาว คือถ้าเอามากระทบกันแล้วเนี่ย เพชรดำจะกินเพชรขาวเขาว่าอย่างนั้นนะผู้รู้เขาว่าอย่างนั้น หลวงพ่อเคยเห็นเพชรดำ เพชรมันแข็งเท่ากับสิบ มีความแข็ง ใสเป็นเงาสวยทีเดียว แม่เหล็กดูดติดได้ อีกธาตุหนึ่งก็คำแก้วมณี ที่เรียกว่าคำแก้วมณีก็เพราะว่า สีเหมือนทองทีเดียว เคยมีท่านหนึ่งเอาไปให้กรมทรัพยากร ธรณี ข้าเอาไปพิสูจน์ ปรากฏว่า เฉพาะ ชิ้นส่วนนั้นมีแร่ทองคำอยู่ แต่ก็ไม่ยืนยันว่าจะมีทุกชิ้นแต่ชิ้นนั้นมี ก็เป็นสิ่งที่แปลก ที่เรียกว่าคำแก้วมณีพระศรีเหมือนทองคำ ที่สุกใส มองทะลุได้ ปกติทองคำเนี่ยแม้เราจะตีให้มันบางเท่ากับเป็น บางยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่ เอาลอกออก16ชั้นเหลือชั้นหนึ่งเป็นทองเปลว เรามองยังไม่ผ่านแสงมันไม่ทะลุ แต่ว่าคำแก้วมณีนี่แสงทะลุ ธาตุเห็นของเราตามแสงนั้นเข้าไปถึงได้ ข้างใน และธาตุที่สาม เป็นสิทธิธาตุสีออกแดงเรื่อๆแดงเรื่อๆเหมือน อาทิตย์ หัสดง หรือ เหมือนตอนอรุโณทัยอาทิตย์ขึ้น สีนั้น ออกสีแดงเรื่อยๆสวยงามมากทีเดียว ธาตุทั้งสามนั้นเมื่อมารวมประชุมกัน ธาตุพญาเหล็กเพชรดำให้ความแข็งแกร่ง เอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งมวลได้ที่จะเกิดขึ้น ธาตุทองนั้นให้เกี่ยวกับทรัพย์ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดทรัพย์ ให้ความสง่าผ่าเผย ความบริสุทธิ์แห่งการประพฤติธรรม เพราะสีทองเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า และดึงดูดมหาสมบัติเกิดขึ้น ส่วนสิทธิธาตุ สีแดงเรื่อๆเหมือนอาทิตย์อัสดงนั้น ให้ความสำเร็จ ในสิ่งที่พึงปรารถนา จะปรารถนาอะไรก็สำเร็จในสิ่งนั้น สามธาตุมารวมกันเป็นมหาสิริราชธาตุ เป็นอัศจรรย์อย่างยิ่ง มหาสิริราชธาตุก็แปลว่า ราชาแห่งธาตุเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์อันมหาศาล หมายถึงว่า ทรัพย์ทั้งหลายจะเป็นโลกียทรัพย์ก็ดีจะเป็นอริยทรัพย์ก็ดี ทรัพย์ภายนอกภายใน เมื่อมาแล้วอยู่ ไม่ใช่มาแล้วผ่านไป ถึงได้เรียกว่ามานอนเป็นที่มานอน คือเป็นที่ดึงดูดโภคทรัพย์สมบัตินั่นเอง เมื่อได้ มหาสิริราชธาตุเอามาแล้วเนี่ย ก็นำมาแกะ เป็นพระ ธรรมกาย จำลองแบบมาจากข้างในเนี่ยสวยงามมากทีเดียว มหาสิริราชธาตุนี้เนี่ย มีอายุยาวนานเนี่ยหลายร้อยปีทีเดียว อย่างน้อยก็200 ล้านปีขึ้นไป หลายร้อยล้านปีทีเดียว เทวดาเขาเก็บรักษาเอาไว้ เมื่อถึงขีดถึงคราวผู้มีบุญ ได้สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ เทวดาท่านก็อยากจะร่วมบุญด้วย จึงได้ เปิดสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็อัญเชิญมา เพื่อ ประกอบธาตุธรรม เป็นพระธรรมกายประจำตัวแล้ว ก็ได้ไปอาราธนาพระนิพพานพระพุทธเจ้าจักรพรรดินับพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว ให้ถ่ายทอดทำความศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันทุกคืนตลอดเวลา ทำผังสำเร็จเอาไว้ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ติดตัวกันไปในภพเบื้องหน้า ให้ผู้ที่ได้สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ เป็นผู้มีสมบัติจักรพรรดิติดไปในภพเบื้องหน้า คำว่าอดอยากยากจนทุกข์ยากลำบากเป็นหนี้เป็นสิน จะได้หมดสิ้นกันไป จะมีแต่เหลือกินเหลือใช้เหลือสร้างบารมี ไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นได้มาแล้ว พึงน้อมไว้กลางกาย ตั้งเอาไว้อย่างที่ เราปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ดูให้จำให้ติดตาติดใจทีเดียว จำให้ได้ ลักษณะเป็นอย่างไร หลับตาแล้วก็น้อมไปตั้งไว้ในกลางกาย ตรึกอย่างสบายสบาย ให้ชัดใสแจ่ม เอาใจหยุดใจนิ่งอยู่ที่ตรงนั้นให้ดี พระนิพพานท่านทำผังสำเร็จเอาไว้ ที่จะเชื่อมโยงตัวเรา กับอายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้น เมื่อเราเอาใจหยุดไปที่กลางมหาสิริราชธาตุ ถูกส่วนเข้า ไม่ช้าท่านก็จะปาฏิหาริย์ให้เราเห็น เป็นองค์พระ สีต่างๆสีเขียวมั่งสีเหลืองมั่งสีแดงมั่งสีทองมั่ง ใสเหมือนน้ำแข็งมั่ง เหมือนกระจกเงาบ้าง ใสเหมือนเพชรบ้าง องค์เล็กบ้างองค์ใหญ่บ้างโตใหญ่หนักยิ่งขึ้น ปาฏิหาริย์เห็นให้เราดูไปเฉยๆ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นในขณะที่ท่าน ปาฏิหาริย์แสดงอานุภาพไปเราเห็น มองไปด้วยใจที่เป็นปกติ จนกระทั่งท่านนิ่ง นิ่งสงบ ใส สว่าง ก็อธิษฐานจิตเลย เรามาคิดกันตอนนี้นะมาอธิษฐานตอนนี้ตอนที่ชัดใสแจ่ม ว่าข้าพระพุทธเจ้า เป็นนักเรียน นักศึกษา ขอให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ศึกษาความรู้ครูบาอาจารย์ให้แทงตลอดสอบให้ได้ หรือถ้าหากว่าใครรับราชการก็ขอให้ ของขวัญพระมหาสิริราชธาตุ ดลบันดาลให้ เส้นทาง แห่งการรับราชการให้ราบรื่น ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาปราณีส่งเสริมสนับสนุนไปสูงที่สุดในสายนี้ หรือประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ทำใจหยุดที่นิ่ง อธิษฐานจิตให้ดี ขอพระมหาสิริราชธาตุดลบันดาลให้ธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามให้เต็มประเทศจนกระทั่งล้นประเทศ หรือจะเดินทางไกล ก็ใจหยุดที่นิ่ง ชัดใสแจ่มดีแล้วก็อธิษฐานให้เดินทางไกล ให้ปลอดภัย ถึงที่หมายโดยปลอดภัย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยทุกชนิดจะได้เจอ ให้ห่างไกลให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ เมื่อเราอธิษฐานอย่างนี้เสียงละเอียดของเราก็จะดังก้อง ดังก้อง ไปถึงอายตนะนิพพาน พระนิพพานผู้ผลิตของขวัญ ท่านก็จะส่งผังสำเร็จ เป็นผังสำเร็จลงมาซ่อน ผังสำเร็จไม่เหมือนกับผังที่เขาเขียนในกระดาษนะ เนี่ยมันผังบ้านผังช่องผังเมือง ผังสำเร็จเป็นอย่างไร ไว้เมื่อไหร่ศึกษาวิชาธรรมกาย หลวงพ่อจะสอนให้ จะเห็นเป็นผังสำเร็จ ซ้อนลงมาทำความสำเร็จให้บังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ของศักดิ์สิทธิ์ที่หาได้ยากอย่างนี้ ได้รับไปแล้วก็ให้ไปปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด และทำใจให้ชื่นบาน ว่าเราได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมี สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ได้รับของขวัญอันประเสริฐเช่นนี้ ให้หวงแหนเอาไว้ ผูกสมัครรักใคร่ท่านทุกวันทุกคืนทุกเวลา พรรษานี้จะเข้าถึงธรรม จะเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วเลือกเอาเลยจะไปอยู่ในภพภูมิไหน จะอยู่ชั้นจตุมหาราชดาวดึงส์ยามาดุสิตานิมมารดีปรนิมิตวสวดีหรือสูงไปกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้น ผูกสมัครรักใคร่ท่าน เหมือนชายหนุ่มรักหญิงสาว หญิงสาวรักชายหนุ่ม คิดถึงกันซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งฝัน ถ้าตื่นหลับฝันคิดถึงพระมหาสิริราชธาตุชัดใสแจ่มอย่างนี้ ไม่ช้าก็จะเข้าถึงพระธรรมกาย มีปีติมีความสุขอย่างยิ่ง ของเกินควรเกินค่าจากนี้รักษาเอาไว้ให้ดี ไปได้มาได้เปล่งรัศมีได้พูดได้ มีชีวิต เหมือนพระธรรมกายนั่นแหละไม่ใช่เป็นของแต่ตายดินดิน เพราะฉะนั้นรับไปแล้วให้ไปดูไปพิจารณาจำให้ดีแต่ละองค์นั้นไม่เหมือนกันเลย จำให้มั่นให้ติดตัวติดใจอยู่ตลอดเวลา แล้วไปชักชวนญาติสนิทมิตรสหาย ให้รีบมาสร้างมหาธรรมกายเจดีย์พระธรรมกายประจำตัวแกนกลางกันซะ จะได้รับของขวัญอันประเสริฐที่หาได้ยากอย่างยิ่ง และมีจำนวนจำกัด ให้ไปตามกันมา ให้รีบมาสร้างบุญสร้างบารมีสร้างมหาธรรมกายเจดีย์นะให้เร็วที่สุด จะได้รับของขวัญอย่างนี้ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วต่อจากนี้ไปให้ทำใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาอันควร หลวงพ่อก็จะได้มอบของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ให้กับผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้ สละทรัพย์ สร้างมหาธรรมกายเจดีย์โดยสร้างพระธรรมกายประจำตัว แกนกลางในชั้นของหลวงพ่อนะจ๊ะให้ทำใจสงบนิ่งๆสักพักหนึ่ง